สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงของการถ่ายทอดสด กับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะครับ เป็นการทดสอบการออกอากาศนะครับถ่ายทอดสดโดยผ่านโปรแกรม StreamYard ซึ่งผมเองก็ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับในการถ่ายทอดสด เป็นการทดลอง 1 คือทดลองใช้ โปรแกรม Yard 2 ทดลองใช้ไมค์ซึ่งเป็นไมค์ตัว Scarlett เป็นเขาเรียกว่าเป็น external ไมค์และก็ 3 คือใช้ทดสอบตัวกล้องเว็บแคมของ Logitech C920 ก็เป็นการทดสอบการออกอากาศได้ว่าคุณภาพออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยจะใช้เวลาของการทดสอบนี้น่าจะประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับ ดูว่าคุณภาพทั้งไมค์และก็เสียงภาพนะครับและก็เครื่องมือที่เราใช้นี้ออกมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างและก็เป็นการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ด้วยนะครับ กับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 11 นะฮะพฤษภาคม 2566 ครับ ก็เป็นการกลับมาทดลองอีกครั้งหนึ่ง สำหรับประเด็นที่ผมจะนำมาทดสอบในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ การสร้าง “แบรนด์” เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่วันจะเป็นการเลือกตั้งแล้วทีนี้แต่ละพรรคการเมืองที่เป็นพรรคใหญ่เขาก็จะมีการสร้าง “แบรนด์” ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโลโก้ไม่ว่าจะเป็นคำขวัญมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งหรือไม่บังเอิญว่าผมไปเจอบทความนะครับ จากทางด้านไทยรัฐออนไลน์น่าสนใจครับ มีความน่าสนใจก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือของการทดสอบด้วย บทวิเคราะห์ “แบรนด์” 9 พรรคการเมืองกับ 3 สิ่งที่พึงมีในมุมของการตลาดนะครับ โดยทางด้านไทยรัฐเขานำเสนอเอาไว้บอกว่าเหลืออีกไม่กี่วันนะครับจะถึงวันหย่อนบัตรเลือกตั้งซึ่งวันที่ 14พฤษภาคมวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับออกไปเลือกตั้งกันครับ และก็จะมีบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับ กาคนที่เรารักกาพรรคที่เราชอบครับ2ใบนั้นนะครับ และก็อย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับทางด้านกกต.อุบลเราเองเขาก็ย้ำนะฮะแม้แต่บัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ห้ามถ่ายภาพนะฮะนำไปเผยแพร่นะครับ บัตรที่เรากานะครับผิดกฎหมายนะครับ ในขณะเดียวกันช่วงที่ผ่านมานี้ก็เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีโอกาสได้ชมการดีเบตประชันวิสัยทัศน์ได้เห็นรูปโฉมภาพและข้อความนโยบายป้ายหาเสียงเจอตัวเป็นๆของผู้สมัครสส ว่าที่นายกว่าที่รัฐมนตรีซึ่งกล่าวมาทั้งหมดก็คือฉากหน้าครับ แต่ว่าฉากหน้าที่เราเห็นนะครับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ผ่านการคิดกลั่นกรองคำพูดสโลแกนจุดยืนเป้าหมายก็กลุ่มเป้าหมาย ว่าเขาต้องการสื่อสารหาใครซึ่งเราเรียกว่าการตลาดครับที่นำมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง 2566 ในครั้งนี้ แล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับเราจะเห็นโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ครับ แต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้นทีมงานเฉพาะกิจของไทยรัฐเองก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับขาโหดนะครับ ก็คืออาจารย์ ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยซึ่งก็เป็นกูรูเรื่องของการตลาด อาจารย์ ธัญวัฒน์นะครับก็จะมาวิเคราะห์การบริหารแบรนด์ของพรรคการเมืองว่ามีมุมมองจะเป็นอย่างไร ก็อยากจะให้ลองฟังดูส่วนเราฟังแล้วจะเห็นด้วยเป็น เรื่องหนึ่ง ครับ สำคัญในการ สร้างแบรนด์ของพรรคการแบรนด์ DNA ยืนและก็เจตจำนงก็คือตัว Purpose ครับ ท่านเริ่มต้นเน้นตรงนี้แหละครับในการสร้างแบรนด์พรรคการเมือง แบรนด์ DNA จุดยืนและก็เจตจำนงหรือว่า Purpose ครับ 6 พรรคการเมืองใหญ่จะมีอย่างไรบ้าง แบรนด์ DNA นี้คุณต้องชัดเจนว่าจะเป็นพรรคแบบไหนครับ แบรนด์ DNA คุณจะเป็นฝ่ายก้าวหน้าคุณจะเป็นฝ่ายอนุรักษ์คุณจะเป็นฝ่ายไหนต้องมีความชัดเจน แล้วก็จุดยืนทางการเมือง ของคุณในขณะเดียวกัน Purpose หรือว่าจริงพรรคคุณมีหรือไม่ หากมีจุดยืนแปลว่าคุณก็ไม่มี Purpose สิ่งที่คุณทำครับคือต้องการชนะเลือกตั้งอย่างเดียวหรือไม่ครับ โดยท่าน อาจารย์ธัญวัฒน์กล่าวบอกว่าหากยืนของพรรคการเมืองไม่ชัดจุดยืนไม่มีนะครับเจตจำนงทางการเมืองที่คิดแต่ชนะการเลือกตั้งพรรคของคุณก็จะกลายเป็นเพียงแค่พรรคการเมืองที่เหมือนกับพรรคอื่นๆหากคนรุ่นใหม่เติบโตขึ้นมาคุณอาจจะไม่ได้คะแนนเสียงจากคนเหล่านี้เลยครับ แต่หากพรรค ไม่ได้มาจากพรรคคุณก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยครับ อาจารย์ กับเป็น ขันกันสูงแย่งตลาดกันเอง อนุรักษ์เองก็แย่ง ซี ฝ่าย ประชาธิปไตยก็แย่งกันเองในฝ่ายประชาธิปไตยอนุรักษ์เองก็กลุ่มฝ่ายก้าว หน้า พรร รคบริษัทโตได้ฉะนั้นการ นี้ถือว่าเป็นเกมทะเลเดือดแดงเดือดครับเป็นการแข่งขันในทะเลแดงเดือดนะครับ กูรูการตลาดมองว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำก็คือการตลาดลักษณะแบบ Blue Ocean นะฮะ Blue Ocean ก็คือพยายามที่จะทำนโยบาย ประชานิยมต่างๆจากการเก็บข้อมูลเน้นเรื่องเศรษฐกิจความต้องการของประชาชนนะครับ ขาโหดวิเคราะห์บอกว่าการตลาดของพรรคเพื่อไทยก็คือการทำซ้ำๆในสิ่งที่ตัวเองเคยทำมาแล้วโดยตลอดก็คือการหาเสียงด้วยนโยบายประชานิยมอย่างเช่น การแจกเงินดิจิทัล 10,000 ค่าแรงขั้นต่ำ600ในเวลา4ปีเป็นต้น ดังนั้นวิธีการหาเสียงโดยใช้วิธีการแบบเดิมๆตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 ป้ายหาเสียงกราฟิกที่ใช้รวมไปถึงบุคลากรก็ยังเป็นคนเดิมเหมือน 22 ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อ 22 ปีที่แล้วครับคนยุค Baby Boomer นะครับรุ่นสุดท้ายอายุ 37 ปีปัจจุบันนี้พวกเขาอายุ 59 ปี ส่วนคน Gen X ครับตอนนั้นอายุ 20 ปีซึ่งตอนนี้ก็คือพิธาลิ้มทองรัตน์ก็อายุ 43 ปีแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้สิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ก็คือ Audience เพราะว่า 20 ปีคนยุค Baby Boomer และก็ Gen X คือกลุ่มเป้าหมายหลักครับแต่ตอนนี้กลายเป็น Gen Y และก็ Gen Z หรือว่า Gen Z นะครับตรงนี้เองเป็นเหตุผลว่าทำไมพรรคเพื่อไทยจึงเริ่มมีกระแสนิยมน้อยลงในช่วงหลังครับ เพราะว่ายังใช้กลยุทธ์เดิมๆในยุคนั้นในปี 2544-45 อาจจะเป็นเรื่องใหม่ อาจจะเป็นขวัญใจคนรุ่นใหม่แต่ว่าปัจจุบันนี้ยังใช้กลยุทธ์เดิมๆกลายเป็นว่าคน Gen Y Gen Z นะครับ ไม่ตอบโจทย์ครับทำให้กระแสนิยมลดน้อยลงครับนี่คือพรรคเพื่อไทยนะครับ ดังนั้นหากเราวิเคราะห์การตลาดเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยก็คือแลนด์สไลด์ กลยุทธ์ที่ใช้ ก็คือประชานิยมนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 นักเรียนเป็นประชานิยมเรียกว่าประชานิยมแบบบำเหน็จขณะที่บางพรรคใช้ประชานิยมแบบบำนาญ ให้ทีละ 1,000 จุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือ อะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันที่นี่ครับนะฮะ ก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรและก็สิ่งที่ไทยรักไทยและก็พลังประชาชนเคยทำมาในอดีตซึ่งประชานิยมแบบเพื่อไทยเคยทำได้ใช้ผลงานเก่า มาชูครับภาคเหนือและก็ภาคอีสานซึ่งการชนะของพรรคเพื่อไทยจะชนะแบบเดิมไม่ได้ครับเพราะว่ามีสว250เสียงคาใจอยู่เป็นที่มาของแลนด์สไลด์ ส่วนจุดอ่อนคือทักษิณขอกลับบ้านครับ เวลาที่เราพูดเรื่องเดิมๆนะครับมันจะก่อให้เกิดความรำคาญ สิ่งที่อดีตนายกกำลังพูดก็คือเขาต้องการใช้กลุ่มฐานรากมาเลือกเพื่อไทย และก็ครั้งที่แล้วก็ขออนุญาตประชาชนไปแล้วครั้งนี้ก็ขออีกครับนี่คือจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยครับ ทีนี้มาดูพรรคต่อไปคือพรรคก้าวไกลนะครับ พรรคก้าวไกลนี้แตกต่างไปจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นพรรคแห่งการ disruption พรรคแบบนี้ มักมีมอตโต้ move fast and break things ครับ เวลาทำอะไรให้เคลื่อนที่เร็วแล้วก็จะทำลายระบบหรือว่าโครงสร้างใดที่ไม่ดีทำลายได้ให้ทำลายทำลายไม่ได้ให้รื้อหรือปรับปรุง หากก้าวไกลเป็นบริษัทก็แปลว่าเขามี purpose ครับหมายความว่ามีสิ่งที่คุณสนใจ มากกว่าตัวคุณเองครับ นัก การเมืองมักจะมีเป้าหมายคือตาที่มีคำว่า purpose ครับ มักจะคิดอะไรมากกว่านั้นครับ เป็นพรรคซ้ายสุดมีความสนใจอยากจะเปลี่ยนโครงสร้างสังคมโดยไม่มองเรื่องเศรษฐกิจคิดแค่ว่าดีหรือไม่ดีหยุดสร้างการเมือง ฐานของก้าวไกลเป็นพรรคเดียวที่เชื่อมโยงกับการเติบโตของคนรุ่นใหม่ครับ เพราะฉะนั้นเลือกตั้งแต่ละครั้งฐานของเขาจะเยอะขึ้น คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งปีละ 700,000 ถึง 800,000 คน 4 ปีจะเพิ่มกี่คนครับ หากปีนี้มาได้อีก 10-15 ปีก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสิ่งที่ก้าวไกลกำลังทำคือเขารอไม่ได้เพราะปัจจุบันนี้โลกหมุนเร็วครับ หมุน1ปีเท่ากับว่า5ปีในอดีตครับ หมุนเร็วมากครับโลกปัจจุบันนี้ กูรูการตลาดมองว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลกำลังทำก็คือการทำการตลาดเวลาคือการที่จะโตได้คือต้องแย่งตลาดของคนอื่นเพราะว่าฐานเดิมไม่พอครับ ส่วนจะมากินส่วนของ Gen X และก็ Gen Y ด้วยหรือไม่ต้องติดตามครับ กลยุทธ์ก็คือใช้ Air War หากสังเกตดูดีๆนะครับ พิธีหัวหน้าพรรคนี่พยายามจะออกทุกสื่อดีเบต 80% ในเวทีดีเบตพิธาจะไปเอง ในขณะที่พรรคเพื่อไทยอย่างอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐาไม่ดีเบตเลือกที่จะลงออฟไลน์ด้วยการลงพื้นที่หาเสียงนอกจากนี้สื่อหลายสำนักก็มีโพลด้วย สิ่งที่สะท้อนออกมาให้เห็นก็คือ Air War นี้มีพลังมากครับ แล้วมันยังถูกนำไปใช้ใน TikTok นี่เป็นครั้งแรกในการเลือกตั้งใหญ่ครับที่มี TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มนี้ได้เปรียบแพลตฟอร์มอื่นๆเพราะว่าเป็นคลิป ทุกครั้งที่ออกรายการก็จะใช้กลยุทธ์ด้านเสื้อผ้าหากสังเกตดูดีๆนะครับ พิธีจะใส่สูททุกครั้งครับแล้วก็มีเนคไทสีส้ม ซึ่งการแต่งตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเป็นการสร้าง branding ครับ คำว่าก้าวไกลใน TikTok มีคนดูกว่าหมื่นครั้งครับหมื่นล้านครั้ง เพื่อไทย 1,200 ล้านครั้ง รวมไทยสร้างชาติ 321 ล้านครั้ง ตรงนี้มีผลมากครับ เพราะว่าเป็นการตลาดเพื่อการเมือง และก็เป็นสิ่งสำคัญการทำใน TikTok ได้ก็สามารถแย่งฐานคนอื่นได้โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย ก้าวไกลสามารถแย่งฐานเพื่อไทยได้ ในขณะเดียวกันฐานประชาธิปัตย์ ก็สามารถที่จะก้าวล่วงไปได้ครับ ขณะที่ลูกๆสามารถไปคุยกับพ่อแม่โดยเฉพาะพ่อแม่ที่มีแนวความคิดแบบอนุ รักษ์แบบกลาง นี่ พลังเหมือน ขาดแม่เหล็ก คราวที่แล้วลุงตู่คือจุดแข็งของพรรคพลังประชารัฐจึงทำให้คะแนนเสียงมากดึงเสียงจากพรรคอื่นมาได้ครับ พร้อมสโลแกนเลือกความสงบจบที่ลุงตู่คนทั่วไปก็โอเคครับ แต่เมื่อพรรคพลังประชารัฐไม่มีลุงตู่ก็เลยขาดแม่เหล็ก ในขณะที่ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นภาพลักษณ์ยังไม่ชัดเจน ในแง่อนุรักษ์ก็ไม่เต็มที่ในแง่ประชาธิปไตยก็ไม่เต็มร้อยครับ หากเปรียบเทียบวาทะทางการเมืองของจอร์จบุชครับที่เคยพูดว่าไม่มีก้าวข้ามความขัดแย้ง เพราะคำว่าก้าวข้ามอยู่ ขณะที่พรรคลุงตู่เขาชัดเจนผมไม่เอาทักษิณครับ เรียกว่าอะไร ก็แล้วแต่ที่มันกลางๆครับมันจะโดนทั้งสองฝ่ายครับบีบครับ เท่าที่มองจุดขายก็ยังไม่ค่อยมีครับเพราะว่าการจะ rebranding ใครหรือว่าอะไรเราต้องดูคน ที่จะรีด้วยแม้ลุงป้อมจะพยายามจะ rebrand ด้วยการแต่งตัวใส่ยีนใส่เสื้อรัดซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับตัวท่าน จุดขาย นี้เขามาจากพลังของกลุ่มสวทำให้ได้คะแนนบวกกับพลังสวทำให้พรรคเพื่อไทยอาจจะพลังประชารัฐร่วมรัฐบาล ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของคำว่าก้าวข้ามความขัดแย้ง นี่อาจารย์ธันธวัฒน์ว่านะครับ เมื่อถามว่าความไม่ชัดเจนทางการเมืองทำให้การตลาดมีปัญหาหรือไม่ อาจารย์ธันธวัฒน์ขาหวดตอบว่าแน่นอนครับเวลาที่เราจะเลือกใครนะครับเลือกอะไรเราต้องการความชัดเจนครับ บางคนเวลาเลือกซื้อรถเขาต้องการน้ำหรือไฟฟ้าเขาเลือกไปเลยครับเพราะบางคนไม่ชอบไฮบริด นี่คือพลังประชารัฐนะครับ ต่อไปครับรวมไทยสร้างชาตินะครับ ขาหัววิเคราะห์ว่าการตลาดของรวมไทยสร้างชาติว่ามีความชัดเจนมากคือการชูลุงตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพยายามที่จะดึงเสียงกลุ่มอนุรักษ์เป็นหลักพร้อมชูจุดยืนยันว่าใครเป็นกลุ่มคนอนุรักษ์ต้องเลือกรวมไทยสร้างชาติ ก้าวไกลเขาบอกว่ามีลุงไม่มีเรา แต่ว่าพรรคนี้บอกว่าถ้าเผื่อชอบลุงให้เลือกเราครับ จุดขายจึงมีแค่ลุงตู่คนเดียว ในขณะที่ลูกพรรคคนอื่นๆไม่โดดเด่นขณะที่กลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มอนุรักษ์ขวาจัดครับ นี่คือรวมไทยสร้างชาติ จากโฆษณาที่ปล่อยออกมาชัดเจนว่าเป็นแนว negative ad ครับตั้งแต่เรื่องของข้าราชการบำนาญโหวตในการกินไข่พะโล้ประเทศไทยไม่มีทหารซึ่งถือว่าเป็นการโจมตีนโยบายของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะประเด็นบำนาญราชการเพราะพิธาเคยพูดเรื่องนี้เอาไว้กลุ่มเป้าหมายที่รวมไทยสร้างชาติปล่อย แอดนี้เพื่อโจมตีไปที่นโยบายของก้าวไกลและก็เน้นดึงไปที่ฐานกลุ่มอนุรักษ์ให้ออกมาครับ หากก้าวไกลคือซ้ายจัดรวมไทยสร้างชาติก็คือขวาจัด การตลาดของเขาก็คือพยายามทำให้กลุ่มคนอนุรักษ์อย่าไปเลือกพรรคอื่นโดยเฉพาะพลังประชารัฐหรือ ประชาธิปัตย์ นี่คือ การตลาดของรวมไทยสร้างชาติ ทีนี้เรามาดูภูมิใจไทยครับ ภูมิใจไทยนี้ขาโหดการตลาดมองว่าพรรคภูมิใจไทยนี้เป็นพรรคการเมืองในฐานะที่เป็นสวิงโหวตครับ พร้อมเป็นรัฐบาล ในแบรนด์ของพรรคภูมิใจไทยคือพรรคในระดับจังหวัดที่พยายามจะขยายตัวให้ใหญ่ขึ้น จุดยืนคือเขาไม่เป็นฝ่ายค้านครับ ส่วนสโลแกนคำขวัญที่บอกว่าพูดแล้วทำอาจจะมีความคล้ายคลึงกับพรรคเพื่อไทยแต่หากมองว่าพูดแล้วทำ พูดแล้วทำได้ถามว่าคนชอบอะไร ก็ต้องเป็นบอกว่าพูดแล้วทำได้ สิ่งที่อยากจะสะท้อนก็คือเวลาสร้างสโลแกนครับเราต้องมีความแตกต่างหากมีคู่แข่งที่มีสโลแกนหรือว่าจุดยืนคล้ายกันเราจะต้องเด่นกว่าครับเราจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงนอกจากนี้ช่วงหาเสียงยังเจอกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งออกตีเรื่องของกัญชาพูดทุกวันครับพูดแล้วทำคือกัญชาแต่ชูวิทย์ตีเรื่องนี้ทำให้เกิดผลเสียครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มบ้านใหญ่หัวคะแนนสสบางส่วนที่เอางบประมาณไปลงในขณะที่นโยบายและก็หัวหน้าพรรคก็ไม่โดดเด่นมากส่วนจุดด้อยเวลานี้กลายเป็นเรื่อง กัญชา มาถึงประชาธิปัตย์ครับ สำหรับการเมืองเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ ขาโหดกูรูการมองว่าหากเป็นสมัยก่อนนะครับ การสร้างแบรนด์หากเก่าแก่จะยิ่งดีครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้อายุเฉลี่ยของแบรนด์ต่างๆลดเหลือเพียงแค่15 ปีแปลว่าแบรนด์ใหม่ทำลายแบรนด์เก่าครับส่วนแบรนด์เก่ามีคำว่า legacy มีของเก่าที่ต้องรักษา ประชาธิปัตย์คนเก่าแทรกขึ้น มาไม่ได้ครับตอนนี้ New Dem ไม่มีบทบาทเพราะว่าคนเก่าอยู่แน่น และก็บางคนก็ออกไปที่สำคัญคือช่วงหลังนี่แบรนด์ประชาธิปัตย์ไม่ชัดว่าจะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ ดังนั้นหากพูดเรื่องนี้พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำครับ ปัญหาของประชาธิปัตย์คือไม่มีใครเป็นเจ้าของครับ จึงมีความขัดแย้งภายในหนักมาก ในขณะที่จุดยืน เวลานี้นะครับภาพมาไม่ชัด ขณะที่กลยุทธ์การตลาดนะครับ การชูคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แต่ไม่แน่ใจว่าจะขายได้หรือไม่ครับ ขายไม่ได้คือคำถามว่าแล้วจะขายใครครับ คนที่จะมาลงคะแนนให้แก่ประชาธิปัตย์มาลงเพราะจุรินทร์หรือไม่ กลับกันนะครับคนเดินมาลงคะแนนให้แก่รวมไทยสร้างชาติเขารู้ว่าเขาเลือกลุงตู่ครับ วันนี้ครับประชาธิปัตย์ แทบไม่มี เพราะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งมีแถนแฟนคลับก็ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งคุณชวนหลีกภัยแม้ว่าจะลงบัญชีรายชื่อก็ยังถือว่าเสียงดีในพื้นที่ภาคใต้ กูรูการตลาดมองภาพว่าแบรนด์ประชาธิปัตย์มีความคล้ายกับพลังประชารัฐแต่เป็นเวอร์ชั่นเก่าแก่ แต่การเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับฐานที่มั่นถูกตีพลังประชารัฐครั้งนี้โดนรวมไทยสร้างชาติตีครับ ครั้งก่อนนี้คือพลังประชารัฐ มาถึงทางด้านพรรคไทยสร้างไทยครับของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ โดยทางด้านกูรูการตลาดมองว่าจุดแข็งของแบรนด์นี้คือ ฐานคะแนนของคุณหญิงหน่อยที่มีอยู่บ้างเพราะว่าวงการเมืองมามากกว่า30 ปีและก็ยังดึงสสคนที่มีชื่อเสียงมาร่วมพรรคได้หลายคนไม่ว่าจะเป็นสิทธาธิวารีเก่งการุณหรือว่าอนุดิษฐ์นครทัพโดยเฉพาะสิทธาไปหลายเวทีดีเบตเรียกว่าเป็นกระแสให้พรรคได้เพราะว่าสิ่งที่เขาพูดบางครั้งพรรคก้าวไกลยังเอามาพูดถึงครับ แบรนด์ไทยสร้างไทยชื่อคล้ายไทยรักไทย ตัวหนังสือออกมาเหมือนพรรคพี่น้อง ในขณะที่พรรคเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธถึงแม้ว่าจะแตกต่างจากพรรคเพื่อไทย จากปัญหาภายในแต่ก็ไม่ได้แต่ในเชิงของอุดมการณ์หรือวิธีการเชื่อว่าไทยสร้างไทยก็หวังว่าจะได้สสบ้างครับ มาถึงชาติพัฒนา กล้าและก็ชาติไทยพัฒนาครับ กูรูการตลาดมองภาพพรรคชาติไทยพัฒนาและก็พรรคชาติพัฒนากล้าคือแบรนด์พรรคในระดับจังหวัดครับ ที่ต้องการรักษาฐานของตัวเองทั้งสองพรรคเคยเป็นพรรคขนาดใหญ่และขนาดกลางแต่ตอนนี้ตามวิวัฒนาการไม่ทันครับ หากมองในเชิงธุรกิจคือโลกเปลี่ยนไปแล้วครับแต่เรายังคงผลิตสินค้าหรือว่าให้บริการแบบเดิมๆยอดขายจึงตก สิ่งที่ทำได้คือรักษาฐานในอดีตไว้ให้ได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมุมมองของขาโหดกูรูการตลาดของการเมืองไทยที่มองพรรคการเมืองและก็รูปแบบของการสร้างแบรนด์ หากคุณชอบเบอร์ไหนรักพรรคไหนก็ใช้สิทธิ์ ใช้เสียงในวันที่ 14 พฤษภาคมส่วนใครที่ไปเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็คงต้อง รอลุ้นผลการเลือกตั้งแต่อย่าลืมครับวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับตั้งแต่ 2 โมงเช้าจนถึงเวลา 5 โมงเย็น 17 นาฬิกาอย่าลืมออกจากบ้านไปนะครับไปเลือกคนที่เรารักไปเลือกพรรคที่เราชอบครับและก็อย่าลืมพกบัตรประชาชนไปด้วยครับ และก็อย่าลืมนะครับถ้าเผื่อคุณต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง4สาขานะครับ2สาขาแรกอยู่ที่บ้านดูสาขาที่3อยู่ที่บ้านทับไทยสาขาที่4อยู่ที่ห้างบิ๊กซีนะครับดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้ง4สาขานะครับตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟโรดยางรถเก๋ง รถกระบะรถตู้รถ SUV และก็รวมไปถึงทางด้านการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง4สาขาครับ แต่ว่าถ้าเผื่อคุณต้องการที่จะซื้อบ้านวันนี้ไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ3นะครับเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพโดยคุณเกตรับประกันคุณภาพครับมีรูปแบบของบ้านให้เลือกถึง4แบบด้วยกันนะครับอยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยซอยชยางกูล42ทางเข้าตรงข้ามกับห้างบิ๊กซีครับ แล้วก็ขณะเดียวกันซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี9รายการนะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกชมเลือกซื้อได้ตั้งแต่2โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นของทุกวันกับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์น3นะครับเดอะวาริโอครับ ส่วนผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรถวันนี้ไปที่ทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานวาริชำราบเด่นอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านอิซูซุ D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับ ซึ่งก็จะมีทั้งรถกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงรุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์คือตัว Mu X ครับมีทั้งเครื่องยนต์ 3.0 DDI และก็ 1.9 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน แต่ว่าถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะ หาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปถาวรไปตรงไปอุบลเซอร์วิส 1997 ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขาเป็นอู่ที่มีขนาดใหญ่เครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ครับ นะฮะแล้วก็เปิดบริการและตอนนี้เขามีการรับ นะฮะให้บริการมีการให้บริการเรื่องราวของการ ต่อรอด้วยสถานตรวจสภาพรถเอกชนแบบบริการแบบ one stop service ครับตรงไปเลยนะครับทางด้านอุบลสวิต1997 ถนน คลังอาวุธครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามการทดสอบการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live ครับด้วยโปรแกรม StreamYard แล้วก็ใช้ไมค์ Scarlett แล้วก็ใช้กล้องเว็บแคมของทางด้าน Logitech C920 นะครับนี่เป็นการทดสอบหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรครับนะฮะ ก็คงจะต้องลากันเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับ แล้วก็มีโอกาสจะกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ